ทุกข์ ความจริงข้อแรกที่คนส่วนใหญ่มองข้าม หนึ่งนาที ทำไมคนเรามีทุกอย่างแล้วยังรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง ทำไมแม้แต่คนดังระดับโลกที่มีทั้งเงินชื่อเสียงและความสำเร็จยังเครียดและซึมเศร้า พระพุทธเจ้าทรงค้นพบคำตอบเมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนในอริยสัจข้อแรก ทุกข์ ความจริงที่ว่าชีวิตมนุษย์มีความไม่สมบูรณ์แบบเป็นธรรมชาติ ทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกาย แต่รวมถึงความแก่ความเจ็บความตาย การพลัดพราก การประสบกับสิ่งไม่พึงปรารถนา และการไม่ได้สิ่งที่อยากได้ แม้แต่ความสุขก็เป็นทุกข์ในอีกแง่มุม เพราะมันไม่เที่ยงไม่คงทน และไม่อาจบังคับควบคุมได้วันนี้มีความสุข เพราะได้เลื่อนตำแหน่งพรุ่งนี้กลับทุกข์เพราะงานหนักขึ้น วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันแนวคิดนี้ การศึกษาด้านความสุขพบว่ามนุษย์มีการปรับตัวต่อสถานการณ์ทั้งดีและร้าย Hedonic Adaptation ทำให้ความสุขจากสิ่งใหม่ๆจางหายไปอย่างรวดเร็ว การเข้าใจทุกข์ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการยอมรับความจริงเพื่อไม่หลงทางเหมือนแพทย์ต้องวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องก่อน จึงรักษาได้ถูกวิธี การยอมรับความจริงข้อนี้คือก้าวแรกสู่การพ้นทุกข์และพบความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน